ขึ้นชื่อนะว่าพ่อ ขึ้นชื่อว่าแม่นี่ช่างยากแท้ เป็นผู้รับกรรม เพราะรักลูกยาในตาดำดำ เช้ายันค่ำ ร่ำดูแล พอลูกร้องไห้ละแม่ใจจะขาด สายสวาททูลหัวของแม่ ลูกร้องจ้าแม่ช้าช้าแต่ หัวนมเป็นแผลยังอุตส่าห์ให้กิน ลูกกัดเล่น เน้นหัวนม แม่แสบแปรบตรม ปวดนมแทบดิ้น ลูกปรารถนา อุตส่าห์ให้กินน้ำตาแม่ริน ปนเลือดในทรวง ลูกกี่คนนะแม่ทนเลี้ยงได้ ยากจนเข็ญใจเท่าไรไม่ห่วง ครั้นลูกโตใหญ่ แม่ไม่เคยทวง พระคุณใหญ่หลวงที่แม่เลี้ยงมา ถ้าเป็นลูกชายแม่หมายให้บวชพากเพียรเรียนสวดหลักศาสนา รู้หลักปักมั่นกตัญญูตา ได้ห่มกาสาแทนค่าน้ำนม ถ้าเป็นลูกสาวละแม่กล่าวจัดการ ให้เป็นแม่บ้านหลักฐานเหมาะสม เรือนสามน้ำสี่ประเพณี นิยมแม่รักอบรม ด้วยความอาลัย แต่ลูกโดยมากขาดหลัก ไม่แลมักจะหมิ่นพ่อแม่ ปรวนแปรเปลี่ยนไป พ่อแม่ยากจนนะลูกกี่คนเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไป กลับไม่เลี้ยงแก ลูกชายบางคน กุศลเก่าช่วยไปได้เมียรวย รูปสวยสาวแซ่ เอาแม่เข้าไป ให้สะใภ้รังแก หลงเมียลืมแม่ เข้าข้างเมีย ลูกสาวบางคน กุศลเก่าดีได้ผัวมั่งมี เป็นเถ้าแก่เนี้ย ใช้แม่จนเมื่อย จนเหนื่อย จนเพลีย ลูกนิสัยเสียด่าแม่ยับเยิน ท่านฟังผมแล เรื่องแม่เรื่องพ่อถูกใจ แล้วก็โปรดสรรเสริญ ไม่ใช่เท้าแดงและอย่าตะแคงเท้าเดิน ฟังกันเพลินๆ ไม่ล่วงเกินใครเอ่ย